สบายดีพี่น้องเมื่อสักครู่ทุกคนมื้อนี้ อ้นแล้วก็ น้องทอง
สบายดีจ้าปะลุง
สิพากันไปใส่บาตรเด้อพี่น้องเด้อออกพรรษาน้องไปกับสาวน้อยน้องทองสามคนพี่น้อง บ่เต้เพิ่น บ่ได้ไปเวียกพี่น้องที่แรกกะเขาเจ้าโทรนำว่า ออกพรรษาบ่ได้พักที่แรกน่ะบ่ต้องมามื้ออื่นน่ะพักว่ะ แล้วเราโทรนำบ่ได้พักสิมาก็มาเด้อว่ะ บัดนี้อ้นก็เตรียมเครื่องสิไปใส่บาตรแล้วเว้ยว่ะ บ่ไปแล้วว่ะมื้อนี้บ่ค่อยไปใส่บาตรแล้วว่ะ
ท้องอ่ะท้อง เอาเงินใหม่นะ แลกเอาเงินใหม่นะ
เออ ลืมแลกเนาะเฮาก็ได้
10 ต่อ 12ผมยา
10 ต่อ 12ก็แลก
ไม่ยังก็ได้ แลกบ่
อยากแลกอยู่นะ
ไปแลกเลยฮะนี่ เป็นยาบุทันวัดนี่เนาะ สบายดีพี่น้อง
ได้บ่ทันไปสามคนมื้อนี้
แม่นเนาะ
อ้นลูกเพิ่นก็บ่สบายพี่น้องน้องเมฆบ่สบาย
บ่สบายเลย
น้องเมฆไข้
อย่าเปิดพัดลมใส่ให้นะเด็ก
เออ ไปแล้วแล้วก็มาซะหน่อยว่า
มา มากินข้าวเนาะ
ต้องทำจิตใจให้สงบ
เอออย่าสิไปโพโวเพเว
ซะหน่อยว่า อย่า ซะหน่อยว่าจะไปพะโวพะเวว่าได้
ตันประตัน
อยากให้ลูกให้ผัวก็อดเอาเพิ่นว่า
โอดได้อ้นบ่ให้เว้าได้
หลังจากมาใส่บาตรปุ๊บจะจัดโลดเพิ่นว่า
บ่แล้วบ่ให้จัดแล้วมาใส่บาตรก็
บ่ อยาก
บ่เว้าดอกอดเอาคนเฮาโอ้ตายตายตายโยกกันเลยพี่น้อง
อดเอาเนาะอดเอาซะอดเอา มื้อนี้ออกพรรษามื้อนี้พี่น้องมื้องามงามดี
มือออกพรรษาพี่น้องเอ้ย
วันที่17
เฮาบูชมบูชาอยู่เพื่อนเรียบร้อยมื้อแลงก็มีแต่
ใส่ธูป
ไต้ธูปไต้เทียนขึ้นขันขันก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วบ่ได้ขึ้นข่อยซื่อๆแต่ขัน
แล้วได้ขันหาก็ขึ้นแล้วเลย
เออขึ้นแล้วแล้วก็แล้วบ่ได้ขึ้นอีกได้บ่เลข
บ่ได้ขึ้นอีกแล้ว สิขึ้นสองเทื่อสิเป็นจะบอกซะ
แต่ บ่แม่นแล้วบ่แม่นแนวแล้วแล้วก็แล้วแล้วเศร้าแล้วก็แล้วเลย
มีแต่ธูปมาแหละใต้ธูปอีกสามดอกแมลงพี่น้องเลย
อืม
ปงผ้าหวานกับปงแล้วสามผ้าผู้เช้านี่ให้แม่ธรณี
ธูปกับเทียนก็แล้ว ข่อยเฮ็ดพารวมเลยข่อย บอกเพิ่นว่า ข่อยเฮ็ดพาเดียวใส่ ใบตองห้องใส่เพิ่น ใส่ธูปใส่เทียน
กัน เอากะ เฮ็ดคือเจ้าบอกหั้นแหละเพราะว่าเอาตรงๆเด้อพี่น้องเด้อเฮามาอยู่พี่
อืม ยังบ่ทันค่อยเฮ็ดหยังเนาะ
มา ยังบ่ฮู้เรื่องแบบนี้หั้นนะ
เออเขายังบ่ได้สร้างครอบครัวเขาก็สร้างครอบครัวใหม่เลยเขาสิบ่
มี เพราะว่าส่วนมากมีแต่แม่เฮ็ดว่าซั่นซะ
รู้จักเออ เออ
มีแต่พ่อแต่แม่เฮ็ดแล้วเฮาบ่ฮู้ว่าซั่นซะบัดนี้เฮามาสร้างครอบครัวแล้วเฮาก็อยากเฮ็ดแบบว่า
แม่ มันจะเฮ็ด
เฮ็ดแนวใดแนวใดหั้นนะ นำอันเนาะอันนี้เขา
เป็นสิริมงคลกับตัวเฮาเองนี่แหละเฮ็ด
ศาสนาพุทธเฮามันก็ต้องมีแบบนี้พี่น้องเอ้ย
โง่เขานี่เลยนะ
วัดนี้บ่
เออวัดใกล้ๆเฮานี่มันจังไวนี่ ยันรถมาแล้วก็สิมาซื้อของกินนำเรา
ນາງທອງນະບໍ່ໄດ້ມາບໍ່? ມາແຕ່ທອງນີ້ບໍ່?
ທອງນັ້ນບໍ່ໄດ້ມາໃດ.
ເອີ ຢູ່ພຸ້ນເລີຍບໍ່?
ບໍ່ຈັກນຳລາວ ລາວວ່າລອຍກະທົງບອກວ່າ ມາກະຊິໄປຝາກຮ້ານສາວຕິມມາໄດ້ມາກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄັນໃຫ້ຂ້ອຍລ້ຽງ ຂ້ອຍກໍບໍ່ມີເງິນລ້ຽງ ບໍ່ມີເຂົ້າລ້ຽງດອກ ລ້ຽງຮອດສອງຄົນຂ້ອຍກໍບໍ່ໄຫວ ວ່າຊີ້ຊະເນາະ.
ເອີ ແມ່ນລະ
ແມ່ນບໍ່ໄດ້ສາວວ່າ
ແມ່ນລະ.
ບໍ່ໄດ້ລ້ຽງ ມີແຕ່ໃຫ້ນາງອັນນັ້ນ ອ້ນພາເພິ່ນໄປ ພາກັນໄປສົ່ງລາວຢູ່ຮ້ານສາວຕິມບໍ?
ລາວກໍຖ້າຢູ່ໄດ໋ສາວຕິມ.
ບໍ່ ເອີ ນີ້ແຫຼະ ມັນເວົ້າວ່າອີກສອງມື້ມັນມາ
ມັນວ່າ ມັນມາຈະເອົາໄປສົ່ງໃຫ້ລາວ
ມັນມາຈະໄປສົ່ງໃຫ້ລາວ.
ລາວອັນນ່າເອົາເອງ ໃຫ້ສາວຕິມລາວອັນບອກສອນເອົາ ເອົາຝຶກເອົາ.
ບອກລາວວ່າມັນກໍບໍ່ເປັນງານປານໃດດອກ ມັນບໍ່ເຄີຍແບບອັນນັ້ນເລີຍ ມັນໄວລຸ້ນເນາະ ເຂົາທຸກກໍເຂົາກໍແບບວ່າ ເຂົາບໍ່ໄດ້ໃສ່ໃຈແບບພໍ່ແມ່ເຂົາ ຈັກຊິວ່າແນວໃດເນາະ. ແມ່ນ ຄົນເຮົາມັນບໍ່ຄືກັນ ບອກສອນເອົາ ຄັນວ່າຢ່າງນັ້ນມັນນະ.
ແມ່ນລະ
ເນາະ ຄົນເນາະ.
ແມ່ນ ບອກສອນເອົາ.
ມັນມັກຄວາມດີນາງ ເວົ້າດີຄືຂ້ອຍນັ້ນ ມັກເຮັດ ເຮັດເບິດ ຄັນເວົ້າດີ.
ບໍ່ມັກຮ້າຍຍາກ.
ບໍ່ມັກຮ້າຍ ໄວລຸ້ນເຂົາຕ້ອງແບບເວົ້າເຢັນໆມ່ວນໆນຳເຂົາ ເອີ ນະ ເວລາກິນ
ຫຼັງຈາກເຮັດຜິດອີ່ຫຼີຈຶ່ງຮ້າຍ
ເຂົາເນາະ. ຄັນເຮັດຜິດນີ້ຂຶ້ນສຽງໃສ່ເລີຍ ຄືຂ້ອຍຮ້າຍນາງທອງນີ້ ເຮັດຜິດບໍ່ໄດ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນເລີຍ.
ເຮົາບອກໃຫ້ດີເດ້ຊະ ອັນນີ້ພໍດີ ພໍດີເດ້.
ພໍດີ
ພໍດີ ໂອ້ຍ ມາດີກວ່າມາຖ້າເນາະ ເອົາລົດໄວ້ຂ້າງນອກກໍດີນະ.
8 ໂມງ.
ເດ້ ເຂົາພວມມາກໍຍັງມີເດ້. ເອົາລົດໄວ້ນີ້ບໍ່ ເອົາລົດໄວ້ເຮືອນເຂົາກໍໄດ້ບໍ່ເນາະ.
ເຂົາໄປຈອດຢູ່ໃນບໍ່ໄດ້ແມ່ນບໍ່?
ໄດ້ຢູ່ ຫາກລົດມັນຫຼາຍ ເອົານີ້ນີ້ເລີຍນີ້ ບັດ
ຈອດເຮືອນເຂົາກໍໄດ້ນັ້ນນະ.
ເອີ
ນີ້ ເຂົາໄປຊຸບໃສ່ແປັບດຽວໜຶ່ງ.
ເອີ ແປັບດຽວ
ໃສ່ບາດອອກມາແລ້ວກໍ
ອອກມາເລີຍເນາະ.
ອອກມາເລີຍ. ເຮືອນເຂົາເຈົ້າເຮັດໃໝ່ງາມໆ.
ເອີ ມັນກໍລຸ້ນ
ຊົງດຽວກັບເຮົາ.
ທາງດີບໍ່?
ດີອັນນີ້.
ບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງບໍ່ເນາະ? ບໍ່ໄດ້ຄາບໍ່? ເຂົ້າໄປບໍ່? ນີ້ນີ້ດີ.
ເອົາເພື່ອຄວາມສະບາຍ.
ເອີ ນີ້ລົດນີ້ເດ້ ບັດຍາມຖອຍເຮົາກໍໂອ້ຍ ມາໃສ່ນີ້ ຖອຍເລີຍເລີຍ.
ໂອເຄ.
ນີ້
ຍັບໄປອີກບໍ່?
ເອີ ພໍດີແລ້ວນີ້.
ໂອເຄ. ນາງທອງກໍມານຳເດີພີ່ນ້ອງ.
ໄປໆ ຍ່າງເຂົ້າໄປກ່ອນ.
ໄປທອງ ໃສ່ບາດທຳບຸນ.
ສາດເອົາມາເຮົາ.
ພໍດີເລີຍ. ນັ່ງໄດ້ຢູ່ ກະຊັ້ນກໍໄປນັ່ງໃນໆກໍໄດ້.
ແມ່ນລະ ເບິ່ງກ່ອນ.
ເບິ່ງກ່ອນເນາະ.
ສະຍາມະ ສາທຸໂນ ພັນເຕ ພິກຂຸສັງໂຄ ອິມານິ
ເຕັມເລີຍນະ
ປິນດິປາຕານິ ພັດຕານິ.
ສາ ພະວະຕຸ ເຕ ຊະຍະມັງຄະລານິ ເອຕາປິ ທາ ຊະຍະມັງຄະລະອັດຖະຄາຖາ ໂຍ ວາຈະໂນ ທິນະຕິເຕ ມະຕັນທິຕະວານະເນກາ ວິວິທານິ ຈຸປັດທະວານິ ໂມກຂັງ ສຸຂັງ ອະທິກະມະຍະ ນະໂຣ ສັບພັນຍູ ມະຫາກາລຸນິໂກ ໂທ ຫິຕາຍະ ສັບພະປານິນັງ. ເພື່ອເປັນການດູແລສາສະໜາອີກຢ່າງໜຶ່ງ ເພື່ອທີ່ໄດ້ການເປັນການດຳລົງຄຳດີຄຳງາມຂອງສືບທອດຂອງລູກຂອງຫຼານ ທີ່ບວດຢູ່ໃນວັດໃນວາ ເປັນພະສົງອົງຄະເຈົ້າ ພະສົງອົງເນນ ສືບທອດຫຼືບໍ່ສືບທອດ ກໍຖືເປັນການດີ ກໍຖືວ່າໄດ້ທຳດີ ໄດ້ທຸກວັນ. ມື້ໜ້າອາດຈະດີກວ່ານີ້ ຝຶກກັນໄປເລື້ອຍໆ ຄົນເຮົາ ເມື່ອໃດທີ່ຍັງຄວາມດີ.
ນີ້ກໍຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາທຳບຸນແລ້ວຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ກໍໄປຊື້ກັບເຂົ້າກັບນ້ຳ ແລ້ວມາແວະ ສາວນ້ອຍເພິ່ນຊິແວະທາດພໍ່ເພິ່ນຢູ່ວັດນຳເນາະ.
ນ້ຳດື່ມກ່ອນ ແພັກໜຶ່ງ ແພັກນ້ອຍນະ ຂອງໜຶ່ງ.
ໄປແວະວັດ ວັດນີ້ຕິ?
ວັດນີ້ແຫຼະ ວັດໃຫຍ່ເຊໂນແຫຼະ ພໍ່ຢູ່ ຂອງເຮືອນບັງນັ້ນຢູ່ໃນນີ້ເດ້ເຮືອນນະ ຫວັງວ່າເຂົາຄືຊິໃສ່ບາດແລ້ວໝົດແລ້ວເນາະເດ້ ແລ້ວໝົດແລ້ວ ໄປແນ່
ວັດ
ແວ່ທາດພໍ່ເຖົ້າກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ແວ່ທາດພໍ່ໄປກ່ອນ.
ເຮົາໃສ່ຂະໜົມໃສ່ເຂົ້າກໍຍັງເຫຼືອ ທູບທຽນກໍມີເນາະ.
ວັດນີ້ມີບຸນບໍ່?
ເຮົາກໍອອກພັນສາຄືກັນນີ້ແຫຼະ.
ເອີ ວຽນທຽນມື້ແລງເນາະ ແຕ່ລະວັດ.
ຊິວຽນທຽນເຂົາກໍໃສ່ແລ້ວ.
ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ກໍຊິລາໄປກ່ອນນະພີ່ນ້ອງເດີ. ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ບາຍ. ຕ້ອງ
ບາຍ.